แพนด้า
พี่น้องปลาที่เข้าสระ
แซ่บคัก ข้นสุดสุดเลย
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ลุงจักพาย่าวสิพาพี่พาน้อง มาย่าวอยู่โคกหนองนาสวนศิลป์นะครับ มื้อนี้มาสูบปลาพี่น้องนี่สูบปลานะครับ สระน้ำหมองนี้ก็เลิก หกเมตรพี่น้องนี่แต่บัดนี้น้ำเพิ่นก็สิเหลืออยู่ประมาณสองเมตรนี่แหละนะครับ เดี๋ยวลุงจักก็สิสูบให้แห้งนะครับ จับปลาเอาไปปล่อยไว้อยู่สระใหญ่นะครับแล้วก็ ส่วนหนึ่งเอาไปกินน้ำพี่น้องนี่สิมีปลาบ่สิหมานยังไงเดี๋ยวมาชมกันเลย นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มติดตั้งเครื่องสูบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สิสูบอยู่แบบนี้แหละจนแห้ง เดี๋ยวพอแห้งแล้วลุงจักก็สิลอกสระใหม่นะครับ สิลอกสระใหม่เอาลงไปอีกคุณตะพักคุณเอาออกหมดเลยนะครับ แล้วก็เอาไปถมคลองสายไกลไว้พี่น้อง เพราะคลองสายไกลเฮาบ่มีน้ำนะครับบ่เกิดประโยชน์ปานใดนะครับ เดี๋ยวได้ถมได้ซ้ำใดก็สิเอาซ้ำนั่นนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเฮาก็สิลอกสระให้เลิกลงแล้วก็ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เฮาสิได้มีน้ำใช้นะครับเก็บน้ำฝนไว้ใช้ เพราะว่าที่หมองนี้น้ำบาดาลเข้มพี่น้องเจาะบาดาลสองบ่อก็ใช้บ่ได้นะครับเข้มเมิด ก็เลยต้องขุดสระไว้นะครับเพื่อเก็บน้ำฝน เอาไว้ใช้ในสวนหดต้นไม้ หดผักหดเอาไว้ใช้ต่างๆครับพี่น้องนี่ นะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ สูบได้ เพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่มติดตั้งเครื่องสูบแล้วนี่ ต่อสายยาวไปพี่น้อง ยาวก็จากนี้ไปฮอดพุ่นก็ร้อยกว่าเมตรนะครับ ส่งน้ำไปลงสระใหญ่นี่ครับ พุ่นส่งน้ำไปลงสระใหญ่ เอาไปเก็บน้ำไว้นะครับเฮาสิบ่เอาน้ำถิ่มพี่น้อง นี่เดี๋ยวปีนี้ก็ถ้าฝนดีฝนหยังก็ได้เก็บน้ำไหม นะครับ นี่จากสระพุ่นมาหาพี่ก็ร้อยกว่าเมตรนะครับ ประมาณร้อยสิบเมตรพี่น้อง นี่มาฮอดนี่ก็ปล่อยลงสระใหญ่ไว้ นี่ท่อเฉพาะท่อที่ซื้อมาท่อนนี้ก็ร้อยเมตรนะครับ เดี๋ยวเฮาก็ต่อเอาอีก พุ่นต่ออยู่ทางพุ่นต่อลงสระ น้อง สายมองนี่ก็ร้อยเมตรมาฮอดนี่นะครับ นี่จากสระท้ายหน้า พูนไกลๆพุ่นพี่น้องพุ่น นี่มาฮอดนี่ร้อยเมตรเท่ากับต่อมาอีก นี่ต่อเอาลงสระใหญ่ พุ่นทางปูดปูดอยู่พุ่นพี่น้อง พุ่น นี่ครับ สูบมาไว้ใส่ไว้นะครับ ดีกว่าเฮาสูบถิ่มไว้ในไฮ่นาแล้วก็ แห้งระเหยถิ่มซื่อๆพี่น้อง นี่ เฮาก็เก็บน้ำไว้ใส่นะครับน้ำดี ตอนนี้ก็ขึ้นได้หลายเติบแล้วนะครับ เดี๋ยวก็สิสูบไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจังมาลุ้นเบิ่งพี่น้องว่าสิมีปลาบ่สิได้ปลาหลายบ่นะครับเพราะว่าเฮาบ่ได้สูบมาสามปีแล้วตั้งแต่ขุดสระนะครับ สูบน้ำจากสระท้ายนา ระยะร้อยกว่าเมตรนะครับสูบมาใส่สระใหญ่ไว้นะครับนี่ เฮาก็สิได้สระปลาไปน้ำแล้วก็ลอกสระไปพร้อมนะครับ นี่ตอนนี้ก็ได้น้ำขึ้นอย่างหลายเลยครับพี่น้องนี่ นี่ครับสุดยอดเลย นี่ครับตอนนี้ก็สูบมาได้โดนเติบแล้วนะครับ น้ำก็เริ่มแห้งลงไปได้ ประมาณสองเมตรแล้วนะครับ นี่สระมองนี้ก็ลึกหกเมตรนะครับ นี่ตะพักมองนี้ พุ่นทั้งพุ่นสองเมตรนะครับ เดี๋ยวเสียเอาลงอีกให้ซ้ำกัน ขยายออกนะครับนี่ขยายออกสิลอกมองนี้ออกพี่น้อง แล้วก็เอาไปถมคลองทั้งพุ่นไว้นะครับ เพราะว่าคลองเฮาบ่มีน้ำ บ่มีน้ำก็ใช้ประโยชน์ได้บ่เต็มที่นะครับ ก็เลยต้องเอาไปถมไว้ก่อนนะครับ เฮาขยายสระขุดสระออก เอาไว้เก็บน้ำไว้ใช้ดีกว่านะครับพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ใกล้บกแล้วละนี่ ก็สิเหลือระหว่างจักประมาณครึ่งเมตรนี่แหละครับ นี่เบิ่งความลึกพี่น้อง ลึกยังคัก <laughs> นี่ครับเฮาก็สิขุดขยายช่วงนี้นะครับออก นี่ช่วงนี้ นี่ขุดขยายออกไป ขุดให้เสมอกันแล้วก็ ปรับสระดีๆพี่น้องนี่เอาไว้เก็บน้ำนะครับ นี่อ่ะก็เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันนะครับว่าสิมีปลาบ่เพราะว่า เฮาก็บ่ได้สูบปลามา เป็นสามปีแล้วพี่น้องนี่สระหน่วยนี่บ่ได้สูบน้ำสามปี น้ำนี่ก็ม่มปีครับม่มปีสบายเลย นี่ผ่านแล้งมาสามแล้งแล้วนะครับ นี่ถ้าเฮาขุดขยายออกอีกเฮาก็สิได้เก็บน้ำเพิ่มอีกนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็น้ำก็เริ่มใกล้แห้งแล้ว นี่เบิ่งความลึกพี่น้อง ทั้งหมดก็ลึกหกเมตรนะครับตะพักนี่ พุ่นตะพักพุ่นสองเมตร เดี๋ยวสิได้ลอกไม้นะครับ นี่แต่ว่าปลานี่บ่ใครเห็นนะครับ ปลาบ่ใครบ้อนเลยบ่ใครเห็น สงสัยเจ้าของเพิ่นเอาไปกินหมดละมั้งนี่ นี่ครับ เดี๋ยวจังมาลุ้นเบิ่งนะครับ ว่าสิมีปลาให้เฮาได้จับบ่ นี่ครับปลาก็เอามาปล่อยไว้ทุกปีนะครับ เพราะว่าเฮาบ่เคยสูบบ่เคยสระเลยนี่มองนี่ แล้วก็นาแล้งที่ผ่านมานี่น้ำก็สิมีตลอดนะครับน้ำบ่แห้ง นี่ครับ แต่ว่าก็คือว่าแล้วเนาะเฮาก็บ่ได้ เฝ้าดูแลอยู่ตลอดนะครับ นี่พุ่นพุ่นกระโดดขึ้นทางพุ่นล่ะ <laughs> นี่ครับ เอามีสำใดก็เอาสำนั่นล่ะครับ นี่ พุ่นพุ่นกระโดดอยู่ยุบยับยุบยับอยู่พุ่น สิพ่อได้อยู่ได้กินอยู่หรอวะครับ เพิ่นสิจ้องไว้ให้อยู่หรอวะ นี่ครับ ใกล้แห้งแล้วนะครับ เหลืออยู่ บ่เท่าใด ขี้ต้มก็หลายนะครับ นี่เดี๋ยวสิได้ลอกไหม ใกล้บกไป
ไปแล้ว
เฮ้ย พุ่นปลากระโดด
ไปแล้ว
เป็นตาได้บ่ละปลานี่
จัก
ปลา
คาดคาดการณ์บ่ ได้เลย
สงสัยเจ้าของเพิ่นเอาไปกินเหมือนละมั้งนี่ นี่ พุ่นน่ะบกแล้วเริ่มบกแล้ว
บกแล้วยังปลาบ่หลาย
ขี้ต้มหลายหลาย นี่สิได้ลอกไม้อยู่ครับพี่น้อง นะมาลุ้นเบิง
แพนด้า อ้าวอ้าว ขึ้นเลยแล้ว วิ่งที่เลนขึ้นบ้านนั่นนั่นแม่
แพนด้า
เอาเชือกเอาเชือก เชือกไนล่อนมาด้วย เชือกไนล่อนอยู่ตรง ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้สูบน้ำแห้งแล้วนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ตอนนี้ก็เหลือจับปลา ปลาก็บ่มีหรอกนี่สงสัยพี่น้องเพิ่นมาเอาไปกินเหมือนแล้วนะครับ ก็ได้พอกินพอต้มอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่หลายนะครับ นี่แห้งเบิดแล้ว ปลาคอใหญ่ก็มีอยู่นะครับ นี่ปลาคอปลาดุกนะครับ พอได้ต้มอยู่ นี่ครับ เดี๋ยวก็สิได้เอารถแมคโครมาขุดต่อนะครับ มาลอกออกใหม่ นี่เพื่อให้เพิ่นกุ้งกว้างขึ้นนะครับ นี่เบิ้งพี่น้องนะครับ ปลาก็บ่หลายสระบักใหญ่หนึ่ง <laughs> นี่ครับเฮาก็สิลอกหมองนี่ออกนะครับ ให้เป็นสระหน่วยเดียว ให้เสมอกันเลยนะครับ มากินต้มปลาคอใหญ่นำกันนี่สระส่างสูบปลาได้ปลาคอใหญ่พี่น้อง จับกับบ่ทันแล้วเบิ่งแหน่เกือกขี้ต้ม <laughs> มากินก่อนจังไปยาวต่อพี่น้อง นี่แซ่บๆนำกันเด้ออื้อหือ
แซ่บคัก ข้นสุดๆเลย
อืม
แซ่บ
พี่น้องปลาที่เฮาสระส่าง ส่างหน่วยบักใหญ่หนึ่งได้ซ้ำนี่พี่น้องนี่ เป็นตะงึดตะงอสงสัยพี่น้องเขามาเอาไปกินก่อนแล้วนะครับ นี่ก็เอาพอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับพุ่นพุ่นพุ่นกระโดดแล้วพี่น้องอ่ะโอเคพี่น้องงั้นหมันก็โอเคนะครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ลุงจักรพาย่าวก็ขอจบรายการไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ